การเขียนอ้างอิง มีหลักการเขียนอย่างไร วันนี้ค่ะ ช่องคำไทยๆจะพาทุกๆคนมารู้จักวิธีการเขียนอ้างอิงในหนังสือ ในบทความและก็ข้อความออนไลน์กันนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ค่ะ ช่องคำไทยๆค่ะ จะพาทุกๆคนนะคะ มารู้จักวิธีการเขียนอ้างอิงค่ะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะ ก็จะรวบรวมมา 3 วิธีดังต่อไปนี้นะคะ อันแรกเลยค่ะ เรามาเริ่มที่การเขียนบรรณานุกรมในหนังสือค่ะ การเขียนบรรณานุกรมในหนังสือนะคะ จะประกอบไปด้วย ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะมีผู้แต่ง ปีที่พิมพ์ ชื่อเรื่อง แล้วก็เมืองที่พิมพ์ค่ะ การเขียนนะคะ ก็จะเป็นเขียนตัวเอียงหรือว่าขีดเส้นใต้ค่ะ แล้วก็เมืองที่พิมพ์ค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ จะประกอบด้วยสำนักพิมพ์ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการเขียนบรรณานุกรมในบทความค่ะ การเขียนบรรณานุกรมในบทความค่ะ ก็จะประกอบด้วยองค์ประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ค่ะ ประกอบด้วยผู้แต่ง ต่อไปนะคะ ในวงเล็บก็จะเป็นปีที่พิมพ์ ต่อกันด้วยชื่อเรื่อง แล้วก็ชื่อวารสารค่ะ ที่ชื่อวารสารนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับการเขียนบรรณานุกรมของหนังสือค่ะ ก็คือในชื่อวารสารค่ะ จะเขียนตัวเอียงหรือว่าขีดเส้นใต้เช่นกันนะคะ ต่อด้วยปีที่พิมพ์ แล้วก็วงเล็บค่ะ ในวงเล็บนี้ก็จะเป็นฉบับที่นะคะ สุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นเลขหน้าค่ะของบทความนั้นๆ และสุดท้ายนะคะ เป็นการเขียนบรรณานุกรมบทความออนไลน์ค่ะ บทความออนไลน์ก็จะประกอบไปด้วย แบบแรกเลยค่ะ ชื่อผู้แต่ง ต่อกันด้วยปีที่เผยแพร่ แล้วก็ชื่อเรื่องค่ะ ซึ่งชื่อเรื่องนะคะ ก็จะเหมือนกับ 2 หัวข้อด้านบนที่เป็นบรรณานุกรมหนังสือ แล้วก็บรรณานุกรมบทความนะคะ ก็คือการเขียนนะคะ ก็จะเป็นเขียนตัวเอียงหรือว่าขีดเส้นใต้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะต่อด้วยแหล่งสืบค้นค่ะ และสุดท้ายค่ะ จะเป็นการเขียนวันเดือนปีที่เราสืบค้นบทความนั้นค่ะ ตัวอย่างดังต่อไปนี้เลยนะคะ แต่ละการเขียนบรรณานุกรมก็จะเขียนแตกต่างกันไป ทุกๆคนนะคะ จะต้องเขียนให้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการเว้นวรรค การใส่จุด การเขียนตัวหนังสือที่เป็นตัวเอียง หรือว่าขีดเส้นใต้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเกิดความรู้เกี่ยวกับการเขียนบรรณานุกรมให้กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะช่องคำไทยๆก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วจะกลับมานำเสนอความรู้ดีๆให้ทุกๆคนได้รับชมและรับฟังกันอีกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ